ดร.อานนท์แอบเผย วันที่ไปดีเบตถามตรงๆกับจอมขวัญ ตัวหลักที่ทีมงานเชิญขอปฏิเสธหมด จากกรณีที่รายการถามตรงๆกับจอมขวัญ ได้เชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ อาจารย์ประจำสาขาวิชาคณะสถิติประยุกต์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ และคณาจารย์สถาบันทิศทางไทย รวมถึงรุ้งปนัสยาสิทธิจิราวัฒนากุล แกนนำม็อบราษฎรมาดีเบต เกี่ยวกับพรบการจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนกลายเป็นประเด็นสุดร้อนแรง ที่รุ้งไม่สามารถหาข้อมูลมาโต้เถียงได้เลย จนเหมือนกับกลายเป็นดร.อานนท์มาให้ความรู้มากกว่านั้น ล่าสุดทางด้านของดร.อานนท์ได้โพสต์ข้อความผ่าน FACEBOOK ส่วนตัว ในกรณีวันที่ต้องดีเบตกับรุ้งว่า ความจริงนั้นหลายๆคนที่ทางด้านทีมงานได้เชิญมาดีเบตด้วยขอปฏิเสธ กระทั่งถึงเวลาใกล้ถ่ายรายการ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ อยากจะเขียนขอบคุณการบินไทย วันที่ตนจะต้องไปออกดีเบตในรายการถามตรงๆกับจอมขวัญ ทางทีมงานรายการโทรมาตั้งแต่ แปดโมงเช้า จนถึงบ่ายสาม ตนสอนหนังสือให้ผู้บริหาร สถาบันส่งเสริมวิสาหกิจขนาดย่อมเสร็จแล้ว ได้ทราบเป็นระยะระยะว่า รายการได้ติดต่อใครไปบ้าง และไม่มีใครยอมมากัน ตนก็เกิดความเครียด เพราะจะดีเบตเย็นนั้น ห้าโมงเย็น แต่ไม่รู้ว่าใครจะมาดีเบตด้วยความไม่รู้นี่ทำให้เครียดมาก ซึ่งตนไม่ได้กลัวเลยว่าใครจะมาดีเบตด้วย แต่ความไม่รู้อะไรเลยทำให้เครียดมาก แต่ก็ได้รับปากไปแล้ว ตนเป็นคนเครียดแล้วต้องหาอะไรอร่อยกินลดความเครียด โดยมีครัวการบินไทยอยู่ตรงข้ามไทยรัฐทีวี ก็เลยไปครัวการบินไทย กินไปสารพัดอาหารขนมกินแก้เครียด อาหารการบินไทยอร่อยใช้ได้ บรรยากาศครื้นเครงมากเพราะลูกเรือที่ลาออกโดยสมัครใจมาสังสรรค์ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันมากเหลือเกิน ตนกินพุดดิ้ง ซีซ่าสลัด กับโรตี และกินอีกสารพัดเป็นการแก้เครียด จนสี่โมงครึ่งทางรายการคุณจอมขวัญโทรแจ้งมาว่าเป็นน้องรุ้งเลยหยุดกิน เลิกเครียด แล้วเดินข้ามสะพานลอยบนถนนวิภาวดีไปยังสถานีไทยรัฐทีวีขอขอบคุณการบินไทยสำหรับอาหารอร่อยๆแก้เครียด ในเวลาที่กระวนกระวายเพราะไม่รู้ว่าใครจะมาดีเบตกับตน ไม่ได้กลัวว่าจะเป็นใคร แต่อึดอัดใจว่าใครจะมาดีเบตกับเรา ส่วนกรณีของโฟกัสจิรกุล ที่เคยได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับลิฟต์ภายในสภาที่มีการแบ่งแยกว่า สภาแยกลิฟต์สสกับคนทำงานทั่วไป ประเภทนี้มันเหลื่อมล้ำ โดยได้ให้ความเห็นเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมา โดยดร.อานนท์ก็ได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างน่าสนใจว่า น้องคงกลืนวรรณกรรมชนชั้น โดยไม่ผ่านการคิดวิเคราะห์ โฟกัสไม่มีงานมานานจนลืมอะไรหรือเปล่า ห้องแต่งตัวนักแสดงนำกับตัวประกอบยังแยกกัน ห้องน้ำนักแสดงนำกับตัวประกอบยังแยกกัน อาหารนักแสดงนำอาหารตัก ตัวประกอบอาหารกล่องน้ำดื่มนักแสดงนำเป็นขวดตัวประกอบเป็นแก้ว ตอนเป็นนักแสดงนำทำไมไม่พูด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย